ตอนนี้อยู่ที่ Bike Sure นะฮะ มาเจอรถอย่างนี้นะ ต้องถ่ายให้สมาชิกดูหน่อยนะ ยังไม่มีเจ้าของนะ ต้องรีบมาดูนะฮะ คันนี้นะ CIPOLLINI นะฮะ สีลายทหารเลยนะ สุดยอดมาก ชุดขับเป็นอันเตก้านะ อันเตก้า จานหน้าเป็น 105 นะ โอ้โห เป็นเฟรมคาร์บอนนะ โอ้โห สีสวยจริง เบรกเป็นอันเตก้านะฮะ แต่ว่าจานหน้าไม่ใช่เนาะ และกรุ๊ปเซ็ต เดี๋ยวผมดูหลังงาน ตรงนี้ซ่อนสายนะ โอ้ โห เขาบอกว่าถ้าเกิดปั่นไปในสีอย่างนี้นะ 100 คันจะเห็นสักคันหนึ่งนะฮะ สีแบบนี้ โอ้ สวยจริง CIPOLLINI อยู่ที่ Bike Sure นะฮะ เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้ เจอรถอย่างนี้สวยมาก